สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดหนุ่ม งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์ได้เลข 1 หลุดไปนะครับหวยออก 979 61 สูตรของอาจารย์หลุดลงไปล่างทุกท่าน แนวทางงวดก่อนก็จะประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/2/2567 บนตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข 9 ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าชอบเลข 9 ก็เก็งได้หมดเลยทุกท่าน แนวทางของแอดหนุ่มบนตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น 2 ตัวของแอดหนุ่มขอนแก่นน้องเฟ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้ 5 กับ 6 มี 6 ลงไปล่างนะครับ 2 งวดหลังสุดลงไปล่างทั้ง 2 งวดเลยทุกท่าน ใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอและเรียงดูเอาครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 8 กับ 9 ทุกท่าน เด่นบนล่างเลขเด่น 2 ตัวได้ 8 กับ 9 วันที่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนชุดพิเศษ สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 3 ตัวได้ 7 8 9 ทุกท่าน 7 8 9 ใบนี้จะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบนนะครับ คู่โต๊ดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นน้องเฟทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นบน เลขเด่น 3 ตัวรูปแบบนี้ของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ มี 7 กับ 9 งวดก่อนหน้านั้นก็มา 2 ตัวนะครับ มี 4 กับ 5 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้ 2 3 4 2 3 4 เด่นบนเลขเด่น 3 ตัวนะครับ มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยคู่คี่ของแอดคูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ สูตรของอาจารย์ได้เลขคี่ทุกท่านได้เลขคี่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ชอบก็แคปหน้าจอ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาครับ 10 หน่วยบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดแอมมี่ สูตรของอาจารย์ได้ 901 ทุกท่าน 901 เอาข้อมูลบนของอาจารย์ไปแล้วก็ข้อมูลล่างของอาจารย์ไปด้วย 10 หน่วยล่างของอาจารย์ได้ 678 นะครับ 678 1/2 2567 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลูกหลวงพ่อโสธรดูแล้วสูตรนี้ เป็นสูตรบนนะครับ งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นั้นมัดรวมแล้วจะได้ 79 เนาะ ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาแบ่งปันส่งต่อท่านผู้ชมนะครับเผื่อชอบแนวทางของอาจารย์ สูตรของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 560 กับ 380 มัดรวมกันดูทุกท่าน 53 58 50 63 68 60 แล้วก็ 03 08 00 ครับ มาต่อกันที่แนวทางวิ่งล่าง 10 ล่างของแอดน้ำพุใครรอมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาหลัก 10 ล่างของอาจารย์มีเลข 6 เข้า แนวทางวิ่งล่างของอาจารย์หลุด 2 งวดหลังสุดไล่เรียงดูเอานะครับ ตามที่เห็น งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1 กุมภาพันธ์ 2567 แนวทางวิ่งล่างของอาจารย์เด่น 5 รอง 0 ทุกท่าน เด่น 5 รอง 0 สูตรหลัก 10 ล่างของอาจารย์ได้ 5 3 4 นะครับ 5 3 4 จัดไปครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบทำมือนะครับ ตัวเลขเหมือนกันทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย หลัก 10 ล่างมีเลข 6 นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาได้ 3 4 5มาต่อกันที่ข้อมูลล่างตรงๆของอาจารย์นะครับ เลขชุดก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับแอดน้ำพุหนองเสือ ต่อมาใครรอแนวทาง 10 ล่าง หนูน้ำทิพย์มาแล้วทุกท่าน สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ เด่นหลัก 10 ล่างของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้ 925 ทุกท่าน 925 แคปหน้าจอให้ไวนะครับ มาแล้ว มาต่อกันที่ข้อมูลแนวทางของแอดสุทธิวานะครับ เป็นข้อมูลเด่น 2 ตัวล่างตรงๆ เลขชุด 2 ตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน ด้านล่างตรงนี้แต้มนะครับ แต้มของอาจารย์ได้ 1 2 4 5 8 9 1 2 4 5 8 9 วันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน 1/2 2567 มาต่อกันที่คู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้า งวดที่ผ่านมาเลขรูดของอาจารย์ได้ 5 กับ 9 นะครับ 9 มาทุกท่าน ในส่วนเลขชุดก็มี 99 ซึ่งเข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับ เข้าคู่ทางเนาะหวยออก 979 ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 1/2 2567 อาจารย์บอกว่ารูด 4 กับ 8 ครับ ในส่วนเลขวินอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ได้ 4 5 8 2 3 4 5 8 2 3 เลขชุด 2 ตัวก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน คู่โต๊ดบนล่างแอดนางฟ้า มาต่อกันที่แนวทางแอดกรมเกตนุชครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวบนตรงโต๊ด อาจารย์บอกว่าหนีเลขดังนะครับ มีแนวทางมาให้ 4 ชุดด้วยกันครับ 1 4 1 6 2 4 2 6 มาล่างได้อาจารย์บอกว่าแบบนี้เนาะ ด้านบนฝั่งทางซ้ายแถมหลักร้อยมาให้ครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้ 2 4 6 ตามนี้ครับ อีกหนึ่งข้อมูล อีกหนึ่งแนวทางของแอดกรมเกตนุช ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดฟินิกนะครับ ใบนี้ที่ผมได้มาอาจารย์บอกว่าสายในบอก 8 มานะครับ ถ้า 8 มาเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง มีอยู่ 3 ชุดนะครับ ก็จะมี 80 81 89 เน้นไปที่ 8008 ขอให้โชคดีเป็นของพวกท่านนะ ชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดออมฐานพัฒน์นะครับ ใบนี้อาจารย์บอกว่าอะไรก็ได้ให้มี 9 นะครับ เน้นมากก็จะเป็น 9229 รวยๆ ตามนี้ทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบ้านไผ่เมืองพลใบนี้ที่ผมได้มา เลขชุด 2 ตัวฝั่งทางซ้ายมี 35 45 75 85 ฝั่งทางขวามี 36 46 76 แล้วก็ 86 ครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางชุดงบน้อยของมิสเตอร์บอลนะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนั้นทุกท่าน บนวิ่ง 9 นะครับ บนวิ่ง 9 เลขชุด 3 ตัวได้ 992 ครับ 2 ตัวได้ 92 ล่างวิ่ง 4 เลขชุดชุดเดียวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็คือ 14 นะครับ ตามนี้ครับ ชุดงบน้อยบนล่างแอดมิสเตอร์บอล 1 กุมภา 67 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีทุกท่าน คู่โต๊ดกำลังวัน สูตรของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับ ได้ 789 กับ 012 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปดึงตัวเด่นเอาเนาะ ใบนี้แนวทางชุดโต๊ดคัดพิเศษงวดนี้ได้ 40 ตัวนะครับ แนวทางของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรี 1 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มรวม รสน. บนของอาจารย์คูเมืองครับ ได้แต้ม 8 ตัวเดียวทุกท่าน แต้มรวม รสน. บนได้แต้ม 8 ครับ ใบนี้แนวทางแต้มรวม รสน. ของแอดละเด่นนะครับ สูตรของอาจารย์ได้แต้ม 013478 013478 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ